เนี่ยยาย
เนาะ
เดินซื้อของให้ป้าน้อย แต่ก่อนที่มันเดินกับเจ๊น้อยเจ๊น้อยเอามาอยู่บ้านมันที่มันมาช่วยเขา เจ๊น้อย
เออไม่ได้ไปวัดแก้วเลย วันน้อยเดินฝากพื้นที่วัดจระเข้
วันนั้นหนูมา ตอนหนูมาน่ะเขายังไม่ตั้งร้านเลยตามร้านเนี่ย หนูก็มาตี 5:30แล้วน่ะ
แก้วนั่นไปวันพฤหัสไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ
หนูก็จะซื้อแล้วจะซื้อมาเผื่อเนี่ยแต่นี่เขายังไม่ตั้งร้านก็เลยไม่ได้บอก
นี่อะไรวะเนี่ย อะไรวะมาอีกรอบนึงแล้ว
ไม่มีมาเพราะยังไม่ตั้งร้าน
อ๋อ
สายก็ลืม
ใช่เหรอ
ตาหน่อไม้ทำอะไร
อ่ะอันนี้ชุดนี้ให้ตังค์ระดับสองจาน
ของใครเอ่ย
บ้านเงินเก้า
อ๋อ
หน่อไม้ พันบาท นะ
อันนี้บ้านอาเก้า
เออ
ได้แล้วหนึ่ง
ไม่ค่าหน่อไม้ตา200จะด่าสั่งเมื่อวานแล้วมัน
อุ๊ยปาพิหันติกู พี่ชี้ให้ตังค์แล้วนะ
เออ
มันก็ไม่ออกไปเอาแล้วเมื่อเช้าที่อยู่
เก้าสองจานให้ตังค์แล้วส่งอย่างเดียว
โอเค35 บาทตอนนี้กินอยู่กับซีโอเด้อ
โอเค
ซีโอรับเงินเองเลย ก็พาซีโอไปส่งผักไง
อืม
ซีโอโตไงว่าเนี่ยเจ้าของผักนะ โอ้บอกโตเลยเนาะ
ไปสอบ พ่อไม่ให้เรียนไม่อยากเรียนสองภาษา
เอยยายก็บอกยายจิ๋มก็บอกว่ายายต่อรองได้ไหมได้เหลือ 20 ไม่ได้
แม่มันไม่ให้
อืม
แล้วค่ะ
พ่อไม่ให้ไป
อืม
บอกไปเข้าไหน
ต่อร้อยเหลือ20ได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เออ
เราสอบสามก็สบายได้
ดีเขาพูดเลยเดี๋ยวนี้ดีเขาสู้
แล้วบอกเนี่ยเจ้าของผัก
ต้องห้องระดับอนุนะถึงจะดี
อืม
โตจังเลย
ต้องไปอยู่ห้องอย่างนั้นนะแต่น้องเบียร์ก็ไม่ได้สอบ
จะบอกเราแก่แล้วมัน
ไม่ได้ไปสอบห้องอย่างนั้นนะแต่เวลาเด็กไปเรียนดีๆเนี่ยขยับห้องได้ขยับไปอยู่ห้องเต็มคะแนนสมมติว่าเราม.1เนี่ยเรียนดีปุ๊บเขาขยับไปเลยห้องดีๆไอ้บั๊กก็เหมือนแก๊กมันเรียนเหมือนกันแต่เบียร์พอม.2เบียร์ไม่ขยับ
โอเค
พอขยับไปม.3มึงต้องไปหาเพื่อนใหม่มันก็ไม่เอาหรอกม.3มันไม่เปลี่ยน
ปั่นสอบห้องโครงการได้ แม่ไม่เรียน
ร้านเก้านะ
โครงการของอะไร
อ่ะก็ได้
บัลลิงกวน
เอา
ภาษาเหรอ
กะเพราหมูเอาก็ได้เอานะ เอาป้านี่ก่อน
แพงด้วย10,000 กว่าบาท ใช่
เอาหวังอามก่อน
ป้าหวัง
แต่เฉพาะไอเนี่ย10,000
เออหวังอามก่อน
กว่าบาทเฉพาะไอเนี่ย จะบังคับเรียนด้วยป่ะ
ไปแล้วสองใบ
ใช่
ไปแล้วเหรอ
ขวา
ทำอยู่ทำอยู่
มันมีหมดแหละ
แล้วไปไหน
เอาเหรอ
เงินเก้าเงินเก้า
ที่วินิจเหรอหรือข้างนอกนะ
ข้างนอกสิเพื่อนน้ำปั่นห้องน้ำปั่นไม่มี
เออ เขาบังคับไม่นอนเลยแหละเดี๋ยวนี้เด็กคนไหนห้องอะไรให้นอน
ใครมอบตัวทุกคน สมัครห้องโครงการธรรมดาอีก แต่น้ำปั่นไม่ไป
ที่ไหน
ก่อนอ่ะกูเราพอถึง
รอสอบสาธิตสอบสาธิต
สาธิต
ไอ้บ้างว่าไอ้นี่กูไม่อยากให้ลูกกูเรียนเลยทีนี้พอเรารู้พ่อเรา
ห้องสอบ
แต่ถามว่าครูส่งไปเขาเรียนเก่งไหมอาจจะเก่งแต่ประสบการณ์มันยังน้อย
เอง ประสบการณ์ยังไม่ได้
โอ้เราก็เลยเห็นแล้วเรามันยังไม่สอบติดไอ้บั๊กก็เลยพอดีมันจังหวะสอบมันก็ไม่ต้องเรียนต่อ
เตรียมก็อยู่ห้องโครงการ
แล้วไม่ได้สมัครพินิจด้วยนะไอ้บั๊กถ้าสอบทหารไม่ได้นะต้องหาที่เรียนโคกสำโรงวิทยาแล้วไม่ต้องไปที่อื่น และจะไปฝากพระนารายณ์นี่แหละ ร้านเจ๊มณีอ่ะแต่ตอนนี้มาเป็นผออยู่ในโคกสำโรงวิทยานี่แหละ
บอกว่าบ้ามั้งยอดมันดำ
เขาสอบได้ แล้วเขาตอนหลังสอบ
ไอ้นี่
เจ๊เนี่ยเขามาส่งเขาเอากับข้าวไปให้ที่บ้าน เขามาส่งครู
หลังอยู่ป.4 ป.5 2 ปีหาเรื่อง
ครูชอบทำกับข้าว
ได้นะ
2 ปีหาเรื่อง
ก็ไอ้หนุ่ยโทรหาครูตอนนั้นน่ะ มึงถามลูกมึงไอ้มีใครรู้จัก โรงเรียนพระนารายณ์ไหม
สอนดีอย่างนั้น
มึงไม่รู้จักใครพระนารายณ์กูไม่เคยไปฝากลูกเจ๊มึงสอนลูกโคกลูกวาวกูชอบเขามีแต่พี่บูลมาอยู่นี่แต่ไม่ไปพี่บูลนะ เขาเลือกเป็นโคกสำโรงวิทยาเขาไม่ชอบแบบการฝากอ่ะเด็กห้องใหม่อ่ะเขาอยากให้เด็กเรียนดีแล้วไปฝากอ่ะ สอสอมีกี่คน
สมัยก่อนมันอยู่ที่หลอกตอนนี้นะ
ส อมีกี่คนคนหนึ่งอ่ะ50 คนคนหนึ่ง50 คนเข้า
เรียนน้องเรียนภาคเย็น
เขาก็ไม่อยากเอาเด็กห้องใหม่ไปอยู่ภาคเรียน แต่เด็กห้องกินมึงไม่ต้องไปหวังหรอกเขาไม่เอาเข้า มึงจะเอาห้องท้ายๆก็จะฝากกับห้องแบบต่อๆกัน เด็กห้องกินก็ต้องให้สอบได้
ห้องไอ้ ทั่วไป เพื่อนน้ำปั่นน่ะสอบสาธิตโครงการสรรษาได้ไปไม่มอบตัวจะเอาห้องทั่วไป
เอาสาธิตห้องทั่วไป
ได้
เขาเบื่อ
สุกี้แห้งหมูสับให้เฟิร์มจานหนึ่ง
ผักตาขึ้นนะ
ใช่ทั่วไป
สุกี้แห้งหมูสับให้เฟิร์ม
แต่ภาษา
เอ้ยขึ้นผักเลย
ในวิชา
ใส่จานมา
เรียนมันก็อยู่แล้ว
ได้
ก็ไปได้แหละเวลามัน
ที่
ฮะ
สอบอะไร
เดี๋ยวขึ้นไม่เมาไป
ก็เสือก
เอาคะน้ามาให้เราด้วย
มาถาม
ไปดูกันได้ไป
เออไม่มีแบงค์ง่ายๆเราเหรียญก็ไม่ใช้
อย่างหมออ่ะเขาก็ ไม่ได้เน้นภาษาอยู่แล้ว ไม่เน้นอะไรอย่างนั้น
ไม่มีเลย
ไปเถอะตาอยู่วันนี้ไม่เป็นไรหรอกไปโลด
เรื่อง10 บาท
สอบก็ได้ห้อง
ดูที่สวนคณะแล้วกูก็ให้ตังค์กูมาไม่พอเดี๋ยวกูก็ไม่ได้เหี้ยอะไรมา
เอาห้อง
หาย
เอาคนเก่ง
เอาไปที่บาทนะมันไม่ได้หลับแค่สา
นี่แหละเวลาแหละ
น้อยไปให้เกินลูกเนาะ
นี่แหละ
โอ้
วันนี้กะเพราไอ้โสก็มีขายเล็กกะเพรา เองเนี่ยก็จะฝากเขาเข้าเขาทำเวลาโอ๊ตไม่เอาหรอกเล็ก กรมหลวงมาห้องนี้เลยไม่ทิ้งถูก วันนี้เราจะสอบได้หลากหลาย
เอากินกับเอาไป
อ่ะก็บัง
วันนี้เราจะสอบได้หลากหลาย
กินกับไม่หนาวไงวะอยู่ในถังน้ำแข็ง
ไอเบียร์น่ะไม่ยุ่งเลย ไม่ไปหาพระอาจารย์เอง
กินกับมันอยู่ในถัง
มันก็คงหนาวบ้างแหละแต่มันไม่มีผ้าห่ม
มันอ่ะ มันเหมือนโดนพระอาจารย์สั่งทำโทษอะไรเรื่องหลายอย่าง มันเข้าหาพระอาจารย์มันได้เข้าเรียนเองสี่ห้าหกเบียร์ ไม่ต้องวุ่นวาย
ไอ้จานเยอะเกิน
เบสมันไม่ยุ่งเจ๊ก็นั่งโทรศัพท์อยู่ห้องโรงเลย ไอ้บ้าไปเรียนแค่ม.3
จะมาไม่ต่อมา
เออ
ทักไปแล้วแหละ
เขาคงแสดงว่าไปตอนนั้นแหละเพราะว่าเขานอนอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
อืม
ตรงนี้เขาหยุด
เขาเจ้าระเบียบเพราะระเบียบเขาจะมี
ใช่
เออ
เขาคุมเข้า
ก็แล้วแต่เขา เอา ของคุณน้าเขา
ใช่
ตักข้าวใส่กล่องมาให้กล่องหนึ่งเด้อ
เริ่มมาตอนเย็น
ข้าวราดกล่องหนึ่งกะเพราหมูกล่องหนึ่งธรรมดาของที่ของน้าเขาน่ะ
ใครกัน แต่ตามมาพอดีเลย
เรียนเนี่ยต้องมา
ใครมาหลัง
เออไปกัน
ปลาหมึกยังไม่แห้งเย็บปลาหมึกยังไม่ละลาย
เออ เดี๋ยวจะผัดอันนี้รอแล้วกัน ผัดกะเพราหมูสับรอ
บักก็ต้องวุ่นวายสอบตั้งแต่แรก
แหม่จังหวะเข้าโค้งนะพี่เวทเนาะ
สุดยอดอ่ะ
สอบไม่ได้ต้องมารอ
จังหวะเข้าโค้งนี่เนาะพี่เวทเนาะ
ดิฟดิฟดิฟ
รถ แล้วพระอาจารย์นะเขาไม่เน้นคนที่ไม่เรื่อง เขาเน้น ที่สอบไม่ได้สอบ
สุกี้แห้ง
เขาไม่ค่อย
ได้ไหม
มีลีลาแต่เด็กคนไหนที่สอบมหาลัยเขาเน้นเขาจะโชว์ มหาลัยต้องเรียน โอ้ แต่ก็แพง
ก่อนจะทำสุกี้แห้งทำตักข้าวหมูก่อนกล่องหนึ่ง กะเพราหมูกล่องหนึ่ง
ที่หนึ่งนะที่ไม่ได้แล้ว
อืม เออ
10 บาท ให้แล้ว
ใช่ครับ
นอม
ไอ้นอมมีลูกพี่ยาที่หน้า โรงพยาบาลเราเนี่ย ไอ้แจ่มนะรู้จักไอ้แจ่มขายเออนั่นแหละตระกูลพวกเนี้ย ยายนอมยายนีที่ปากยืนยืนพูด
มันน้อมที่ขายแกงขาย
โรงเรียนนะเหรอ
เออ
ที่แต่ก่อนแกง
มีลูกสะใภ้ที่โรงเรียน
ไม่รู้กูก็ไม่รู้ ไม่รู้จักตอนลูกเขา
ลูกยายนอมได้กับ
ใช่
ลูกยาย
ตอนนั้นนะที่ไม่อยู่ตึกตรงนี้เออเราไม่รู้ว่า
เออ ขาเสีย
ใช่ใช่
เออนั่นน่ะนั่นน่ะลูกมันนี่อ้อยอะ เป็น
เรา
ได้
เราไม่เคย
น้องมันน่ะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย บอกว่าเก่งว่าเขาชมว่าเขาเก่ง
หลานหรือลูกที่พูด
ลูก
อ๋อลูกเขาเราไม่รู้จักรู้จักแต่คนนี้
ยายแจ่มเนี่ยเขาบอก
ไอ้
เราว่ามันไม่มี
วาน
เขาบังคับเฉพาะ
น้ำปั่นมันหัวคน
เหมือนเอาแต่เงินมึงเข้าใจไหมพระอาจารย์2,000 อ่ะ
เออ
เออ ถ้าเกิดว่าไม่จ่าย2,000นะโอ้โหถ้าจ่ายไปแล้วเรียนก็ไม่เรียนเรียนไม่เรียนก็ไม่เคยนั่น
พระอาจารย์ วาน น้ำฝนน้ำปั่นมันหัวคน
เขาพูดกันนะไม่รู้นะแต่ลูกเรา
ไม่ใช่เขาพูดเรื่องจริง
ก็ลูกเราโดนตลอด
ซื้ออะไร
ค่าอะไร
เออมาพอดีเลย
ก็บอกพระอาจารย์
หมูกรอบปนกุ้งเนาะ
ยาก
เออ
ทำไมฉันไม่เห็นว่าอ้อย
มันกระดาษต้มพอดีเลยเนี่ย
ตาเล็กที่ตำรวจ
หัวผิดไม่ได้หรอก
ตัวเนี่ยดำๆแล้วก็พี่ชายพระอาจารย์แล้วมันเข้าอะไร ที่จริงน้ำปั่นมันน่าจะลงอันดับหนึ่งอันดับสองอย่าไปเอาห้องไม่น่าไปเลือกภาษาเขาจะให้ลงเลย แสดงว่าไปเลือกภาษาไง
นี่เขามีสอบห้องทั่วไปเนี่ย
ก็นั่นสิแสดงว่าไปเลือกภาษาแล้วถึงพอคะแนนถึงปุ๊บมันก็เลยติด
ห้อง ห้อง ห้องเก๋เนี่ยห้องทั่วไปเพื่อนมันไม่เอาคนเขาสอบ
แต่เวลาเราจะบอกลูกเราเลยอันดับหนึ่งเอานี่อันดับสองเอาอันนี้
จะติด 20 กว่าคน เอาเดี๋ยวเราสอบนี่
อย่า
แต่มันไม่ไปแม่ไม่ให้ไปเรียนอยู่แล้ววินิจให้ไปสอบเฉย แม่ไม่ให้เข้าสาธิต
บอกเด็กมันฮิตกันเลยเราก็อยากให้เขาไปเรียนแล้วตัวเราไม่อยากลูกเราไปนี่แหละลูกเราอยาก
เตยมันก็เรียนภาษาใช่ไหมเตย
ไอเบียร์เนี่ยก็จะได้เรียนโหถ้าจะเปิด
ฮะ
เตยเรียนภาษาใช่ไหม
เทอมก็จะไปซื้อชุด
เรียนอยู่
ฝากไงเด็กฝาก
เปล่าเรียนภาษาไงเตย
เออใช่ใช่
จับฉลากยังไม่ได้เลยลูกถามสิ
โอ้ยเขาเก่ง
เขาแบบว่าเอาเด็กที่ว่าอะไรนะสำรองอ่ะจับฉลากนะจับฉลากไม่ได้
สมัยก่อนนะหายเฮร้องไห้กัน
เยี่ยมลงบอกว่าเด็กจับฉลากไม่ได้นะร้องไห้กันเต็มหมด เอาว่า
อ่ะยายมา
คือน้องเบียร์นะไม่ร้องหรอกแต่เด็กคนอื่นนะร้องไห้ เราก็เห็นโอ้เขาอยากไปกันจังก็ลองดูซิโอ้คิดเป๋ไว้พอไปสัมผัสลูกสามคน
ไอ้นี่
จบหมดแล้วเรียนจบหมดแล้วเอ๋
ใครจะว่าไง
น้ำปั่น
ก็จบแล้วมั้ง
ก็ช่างแต่ว่าเรา
บอกว่า
เขวหัวเสแต่เรา
เขาจะทำงาน
ว่า
ฮะ
เขาจะทำงานอยู่
แกก็เข้าสาธิตแกก็ไปหาเพื่อนปู่ที่เขาคนที่สนิทกับปู่ที่ไอ้เนี่ย
เออจบหมดแล้ว
แม่ไม่ต้อง ไปหาใครแล้วเดี๋ยวหนูสอบของหนูเอง
เรียนจบกันหมด หางานทำก็ไม่ได้ทำอยู่บ้านเราแล้ว
อืม
ยัง
ทำงานมัน
ยัง
นอกแล้ว
เรียนนะ
อนาคตเขาไม่เอาอยู่แล้วบ้านเราอ่ะ
เข้าใจใช่
เท่าไหร่ก็ไม่เอาจบ เอา
มันนอก
ตั้งแต่แรกไม่เอาตกงาน2 ปีอ่ะ ความต้อง
แม่ไม่ต้องไปหาใครเดี๋ยวหนูสอบของหนูเอง
จน 2 ปีนะอ้อยมันถึงยอมนะ
ลูกไอ้อุ้มเลยกลายเป็นชอบเป็น
เขาไม่มีเปิดไง มันถึงบอกว่าเรา
เรียนส่งเรียนตักไปซะ
นะมันถึงยอมไม่งั้นมันไม่เอานะ
อย่างนั้นเลย
มันต้องไปสมัครงานอันนู้นอันนี้
โอ้แฝตรง
เนี่ย
วัน
อีททำอะไรก็ไม่รู้
นี่
ปวดตวิทไม่น่ารีบตายเลยหลานหาเรียนได้
ใส่พริกได้ของน้าเขา
อืม
เหลือ เหลือกะเพรา หมึกอยู่กล่องหนึ่ง
ไปเรียนอย่างเรียนอย่างเงี้ยในโรงเรียนก็ไม่ค่อยเน้นหรอกส่วนมากก็ไปเรียนพิเศษเวลาไปสอบอะในโรงเรียนก็ไม่ค่อยได้สอบบางทีคำถามบางอย่างมันก็ยาก
เรียนข้างนอก
ลูกไอ้หมักไปสบาย
เราไปสอบมาเรารู้ในที่เรียนนะมีแต่บางที
ละคร
อุ้ยแต่กูดูรายการนั้นนะเด็กเหี้ยมันเก่งมาก
กูบอก เดี๋ยวก่อน นิดนะเนาะ โอ้โหเก่ง
ยากจนแต่ทำไมลู
เก่งมากเลยคิดเลขอะเนาะ
กพ่อแม่ทิ้งขว้าง
มันยังดีใจ
โอ้โห
ทำไมมันถึงเก่ง
ภูมิใจเลยว่าเก่งมาทางเรามาทางเรา
มา แข่งขันเนี่ย
สมัครเราว่าลูกมันนะ
คนหนึ่งได้ทั้งสี่เหล่า
ต้องฝั่งเรา
เก่งมาก
วัน
ฝั่งพระเสาอะ
โอ้ยนี่แค่สอบสี่เหล่าเขายังไม่อยากขึ้นเชยชมเชยเขาชมเชยเฉพาะโน่นเขาต้อนรับอีพวกมหาลัยอ่ะไปติดตามมหาลัยที่ต้องไปเรียน
เก่ง ดีใจว่าลูกเก่งมาทางนี้
ที่นี่ที่เขาไม่เน้นเลย ต้อนรับอะไรนะเลี้ยงส่งอะไรนะจะทำแต่เด็กพวกอย่างเงี้ย เขาเป็นไรไม่รู้พระอาจารย์เขาไม่ค่อย
อันนี้ตาลง
ไปลงไปเลยไปเลย
ชอบแบบมหาลัยเขาต้องการชื่อเสียง
ไปเลย
ตาลงเขาให้ที่
เราติดไอ้นี่มหาลัยนั้นมหาลัยนี้
เออ
แล้วเด็กกลับดึก3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ตอนไอ้เบียร์ได้โน่นน่ะเบียร์มันไม่ไปเบียร์มันตัวเลือกมันไม่ไปเรียนป่าเนี้ยโอ๊ย
กลับถึงบ้าน
ถ้ามันนั่นนะมันเอาไอ้สายไอ้ของไอ้บุรพาน่ะ พวกอำเภอพวกอโคม ทำไมเบียร์ไม่เรียนไม่เอาเบียร์บอกไม่ชอบเขาเป็นตัวเลือกมันไม่ไปไม่ยอม ไม่เรียนไปลงสมัครทำไมไปลงทำไม ลงอันดับ1อันดับ2ถ้าเกิดไม่ได้อันดับ2แล้วมึงไปบนบานแล้วต้องแก้บนสงกรานต์เลยนะสอบได้เลย มึงไปบนแล้วมันไม่ไปเรียนไม่เอา
ยายหนูเปลี่ยนใจแล้วแต่หนูรู้แล้วหนูว่าจะ
สรุปไม่ได้อะไรเลย ไอ้นางปัด
ทีนี้ไป
ได้เข้าอะไร
ไม่เอาวินิจแล้วแต่ไม่เอาห้อง
ไม่เอา
ก็สรุปไงรู้แล้ววินิจไม่เอาแล้วไปเรียน
โครงการ เออไม่เรียน
แต่ไม่แนะนำเลยห้อง
ไหน
ลองไปเรียนสาธิต
โครงการ ไม่ต้องไปเน้นตรงนั้นหรอก
ห้องไอ้สองภาษา
แล้วแต่พ่อแม่
แล้วไม่ใช่และเทอมหนึ่งนะมันเตลิด
ที่ 20,000 กว่า
ไปเรียนธรรมดาแล้วเอาลูกไปเรียนพิเศษดีกว่า 10,000 20,000นะ
ไอ้เรื่องค่าเทอมไม่ได้ซีเรียสแล้วปกติก็เสียที่นี่อนุบาลโรงเรียนก็เสีย20,000 กว่าบาทอยู่แล้วแต่ไอ้นี่ไงมันไม่ดีครู ไม่ค่อยรู้ พูดง่ายๆที่เด็กที่ชอบติดไม่มีใครเอาทุกคน
แต่ถ้าห้องโครงการอย่างต้นๆอ่ะเรียนถ้าเรียนได้ดี ถ้าได้ห้องอย่างนั้นเขานะ เขาจะมีกี่ห้องก็ไม่รู้ห้องอย่างนั้นแล้วพระอาจารย์จะเน้นแต่นั้น บังคับนอนบังคับอยู่ ใช่ แล้ว ไอ้บักก็ไม่เอาบักไม่เลือกแต่บักก็เรียนพิเศษก็วันเสียเงินแล้วไม่ค่อยถามหรอก อันนี้เรื่องจริง ถ้าไม่เสียเงินแล้วเรื่องวุ่นวายถ้าเสียเงิน2,000แล้วเด็กเรียนไม่เรียน แต่บักดีนะเขาสู้กลับมันขี้เกียจถึงเราก็สงสารลูกที่หาย กลับถึงบ้านก็4 ทุ่มยาก
ตื่นแล้วยังวุฒิบาท เดี๋ยวรู้สึกว่าจะไปรดน้ำจะไปจัดมะเขือพวง เช้าจะไปดูเนื้อถุงเหล็กหน่อย
เดี๋ยวพ่อแม่เลี้ยงไปน้องต้องฝากนะพ่อแม่มันพ่อมันเขาก็ไอ้นี่อยู่แล้วมีความรู้เขาแนะนำได้หลายอย่าง
เฮ้ยมันพูดไปว่า มันเรียนของ จบม.3 หนูก็ไปเรียนเทคนิคหนูก็ไปสอบทหารอย่างแม่ ต้องคิดเยอะมันบอก อะไรไม่รู้
อ่ะได้
แล้วจะเป็นพนักงานเซเว่นพ่อเรียน
น้ำนะ ครับ
เหมือนไอ้ก๊อฟอ่ะ
ผมไม่อยากเป็นอะไรผมอยากเป็นเด็กปั๊มคนน้ำมัน
ไอ้ก๊อฟอ่ะไอ้เป็นหัวหน้าอย่างนั้นอ่ะ
เพราะเล็กๆอะมันไม่รู้เรื่องอะเนาะ
เป็นหัวหน้า
หนูบอกว่าหนูไอ้นี่ก็ได้หนูเป็นพนักงานเซเว่นที่ดีจะตายอย่าง ไม่เหนื่อยด้วยมันบอก
โตมาก็เปลี่ยนความคิดไปอีกเรื่อยๆก็ไปเจอเพื่อน
เอ้านึกว่าแกอยู่ข้างใน
คุยกันไปคุยกันมาเดี๋ยวก็อยากไปสอบนู่นสอบนี่
นึกว่าแกอยู่ข้างใน ป่าพี่วอหาเมื่อกี้
เริ่มนี่เดียวไม่ได้ลงนี่
เกียร์เข้ามาเลยมาเลยมา
เดี๋ยวนี้พยาบาลนะก็ไม่จำเป็นต้องไปเรียนไปสอบพยาบาลก็ได้ ไปเรียนตามมหาลัยอ่ะ หมอก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ เขาก็เรียนตามมหาลัยเรียนทุนตัวเองเนี่ย จบมาก็ไปอยู่ตามโรงพยาบาลเอกชนเดี๋ยวนี้ หมอเหมือน
เอาตกลงตามมาไหมเนี่ย
ไม่ต้องไปเรียน
ไม่รู้อ่ะมีหมูกระทะมีหมูกระเทียมสองแล้วก็สุกี้น้ำอีกหนึ่งของพี่เขาเนี่ย
โอเค
ฮะ
เป็นข้าวกล่องมาเลยเหรอ
ฮะ
ข้าวกล่องหรือข้าวกินนี่
ข้าวกล่องสอง
โอ้โหพี่ป๋ามา
ที่นี่ไม่ได้กิน
มาแล้ว ข้าวกล่องสองใช่ไหม
เออ แล้วก็สุกี้น้ำหนึ่งพี่ใหญ่สุกี้น้ำหนึ่งด่วนเลย
อานนท์
มา
ใหม่แล้วอ่ะ
ข้าวเต็มชาม
เหลืออีก
อันนี้ของใคร
มาหลายวัน